ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ช่วยเป็นกำลังแรงใจ ให้กับยูทูบเบอร์น้องใหม่ ฝากเอาที่สบายใจ by นางเนเด้อพี่น้อง ซอยฝากกดแชร์กดไลค์สับข่าสับตะไคร้ ให้เอาที่สบายใจ by นางเนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอาที่สบายใจ by นางช่วงกินนะพี่น้องมักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้องมักกินหยังก็เฮ็ดเฮ็ดกินพี่น้องอย่าว่ากันคันว่ากันความดันมันสิขึ้นเมนูนำเสนอมานี้นะพี่น้อง หนึ่งเขาเป็นกองคือเก่าแล้วพี่น้อง สองกองพี่น้องลูกห่อไปกองหนึ่ง แม่สีกองหนึ่งแล้วพี่น้องลูกก็สีกองหนึ่งซุปบักเขียพี่น้องเมื่อวานก็ไปตลาดมาเมื่อวานก็ไปวัดก็ไปตลาด ได้บักเขียมาซุปพี่น้อง ผักแพรวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็มีมันต้องเข้ากันพี่น้องนี่ผักกระเดาเข้ากันเข้ากันนะพี่น้องเด้อ จะบอกให้นะจ๊ะแล้วก็ผักอันของฝรั่งเนี่ยพี่น้อง คุณนะบ่สนใจปานใดดอก <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้อง กันยามบ่มีผักไทยก็ บ่ตายย้อนมันล่ะพี่น้องแล้วก็สะระแหน่เด้อพี่น้องสะระแหน่สะระนังนะพี่น้องเด้อ แล้วก็ต้มไข่พี่น้อง <laughs> ทำไมโหดร้ายกับตัวเองอย่างนี้ <laughs> ธรรมดาพี่น้องเด็กน้อยเด็กน้อยตื่นเต้นว่าไงกันเคาะเคาะไข่ใส่หัว What นะหลาน <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้อง อย่าว่ากัน กิน มื้อนี้วันจันทร์นะพี่น้องเด้อวันจันทร์ อากาศข้างนอกก็บ่อยากพากพี่น้องก็สิ มืดๆจังหน่อยพี่น้องเด้อเพราะว่ามันครึ้มฝน เมื่อวานนี้อากาศเนี่ย วันอยู่เมืองไทยลมเมื่อวานนี้ เมื่อวานลมแฮงแฮงพี่น้องท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ลมแฮงหลายอันแถวเรือนข้อยอัน เสาไฟล้มหัก ไฟดับพี่น้อง ไฟดับ ดับหมดมื้อหมดคืน ฮอดเอ่อเที่ยงคืนกัก จนบ่ได้ไปบ้านญาติเมื่อวาน ไปบ้านเถ้าแก่เนื้อวานไปอั่นชาร์จแบตเตอรี่ <laughs> โทรศัพท์ก็แบตหมด iPad ก็แบตหมดก็เลยไปชาร์จแบต ลูกมาลูกก็บ่มีไฟก็ พ่อลุงก็เอาตะเกียงโปะให้สองอัน มาเปิดขึ้นเลยคนสวยสู้หลายดิ้นตำคือเลย ว่าอั่นเรือนเพิ่นอั่นแกล้งหั้นนะ <laughs> เต้นตำคือเลยมันว้าว <laughs> บ้านเฮาแกล้งก็โม่มันยกเงินตะเกียงหึงเนี่ย <laughs> ให้สองอันเอามาให้สองอัน ก็เปิดนอนมึง คนสวยสินอนแบบว่า นอนเปิดไฟอะเขาย้าน อะไรพากันนอนนี่มาขึ้นนอนลาง แล้วก็บอก อันลาลากันวะ <laughs> นอนนำแม่มื้อนี้ เบิ่งฟังในเด้อว่าอีแปงมันว่า แม่นอนกรนว่ะคืนนี้แม่สิเป็นทรงไหนซั่น นอนบ่ฟังกัน โอ้ย ไผก็กลหมดล่ะหนูก็กลคือกันว่าซั่นว่า แต่ว่าข่อยกลอยู่ข่อยบ่กลแรงเท่าข่อยไป อั่น ไปฟลอริดา คนสวยเห็นบ่ปั่นหลอดมาฮึ <laughs> ปั่นหลอดพี่น้องแต๊ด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 แหม แต๊ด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 แหมปั่นหลอดเคยเห็นบ่เปิดปั่นหลอดบ้านเฮา คนสวยแล้วก็ปั่นหลอดมาขึ้น <laughs> ปั่นหลอดก็หมายถึงกลนะพี่น้องนะ <laughs> ที่สบายใจพี่น้องอย่าว่ากัน <laughs> แล้วแต่สิเอื้อนดอกว่า ปั่นหลอดอยู่โตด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 อยู่ <laughs> สายในมันแข็งมันยังโตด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 นะพี่น้อง <laughs> ไข่ต้มแล้วพี่น้อง ตัวบักเขือแซ่บแซ่บอยากจะบอกว่า ผู้ใดกินฝีมือข่อยเนี่ยเลิศเลย ผักแพรวหมูราคาเท่าไหร่พี่น้อง ซื้อแล้วบ่ฮู้เอามาใบเสร็จไว้ไส ผักแพรวสองกำ วันเนาะ ผักแพรวสองกำผักสะแลสองกำ มะเขือแพ็คหนึ่ง ผักกะแยงกำหนึ่ง ลูกชิ้นอีกสี่ห้าถุงบักฮุ่งหน่วยหนึ่ง ตะไคร้กำหนึ่งว่ามันเท่านี้ล่ะ เจ็ดสิบกว่าเหรียญพี่น้อง ของขึ้น ของขึ้นน้ำมันก็ขึ้นนำพี่น้องเอ้ยอเมริกาเมืองไทยเฮาเป็นจั่งใด เขาว่าเป็นนำสงครามไม่เกี่ยวกันหยังบ่ อันบ้านเมืองตาแตกบ่เมินตาเบิ่งเพิ่นมัน พากันเฮ็ดสงครามบ้านนอกก็ซุมบ้านนอกซั่นเนาะ ฆ่ากันตายทางสูมาเดือดร้อนทางตัวซั่นเนาะ แซ่บๆมาแล้วแม่น้อง แม่น้องเราคุยกันนึงสิแต่แม่น้องนะว่า <laughs> แม่น้ำกินฮอดเจ้าเด้แม่น้ำเวลา สู้บักเกียยามใด แม่น้องก็พยามานเนาะ สตอรี่พยามานเว้าสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ สมัยแตะโบราณพุ่นน่ะ สมัยตะกี้ลูกก็สิไปเฮ็ดนาก่อนเด้อพี่น้องเด้อแม่จั่งสิเอาข้าวไปส่งซี้นะ แม่เฒ่าเลาไปมื้อนั้นเลาไปสวยน่ะพญามารหิวข้าวหลายสิตาย สมัยตะกี้ซุปบักเขือสมัยตะกี้บักเขือหน่วยใหญ่เด้อพี่น้องเด้อหน่วยใหญ่ท้องสิเนาะบัดนี้เราก็สิตำอ่าบ่แหลกบักเขือแม่ท่าตัวบ้านตัวข่อยเอิ้นบักเขือแม่ท่าตัวหน่วยยังหนังนี่ตำบ่แหลกแบบครุขระนะผู้เฒ่าเนาะบัดนี้เพิ่นก็ไปส่งข้าวสวยแม่นบ่ล่ะลูกก็พอแล้วพ่ออีกอยากกินข้าวไปหมันสอนสู่ฟังหัวเลยแต่ <laughs> บัดนี้แม่เฒ่าเพิ่นก็กินก่อนนะพี่น้องเราสิกินก่อนบ่บ่ว่าอันหน้านี่ก็หม้องกิหม้องเถียงนาอยู่นี่พู้นหม้องดำนาอยู่ไกลๆซะสิซะสิเอิ้นลูกขึ้นมากินข้าวแม่ก็ได้กินก่อนนะซะลูกสิมาแม่ก็ได้กินก่อนประมาณนั้นก็ใส่กระปุกไปแล้วซุปบักเขือบัดนี้บัดนี้ก็ตักบักซุปบักเขือออกมาใส่ถ้วยแม่นบ่เพิ่นก็แบ่งกินแม่นบ่กินแล้วเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็ลงไปเฮ็ดนาลูกก็ขึ้นมากินบัดลูกมากินก็คิดว่าบักเขือมีแต่อยู่ในหั้นแหมพี่น้องก็เหลือแต่ตอนโคโรเคเรมันมันจ่งไว้นะ <laughs> ไผมันวะต้วยหน้าต้วยหลังอยู่แล้วว่าโอ้ยหิวข้าวหลายสิตายมันว่าต้วยหน้าต้วยหลังจ้ำครุครีย้านบ่อิ่มหั่นนะ <laughs> กินอิ่มแล้วพี่น้องจังมาเห็นอยู่ในกระปุกเต็มหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็เป็นสตอรี่แล้วพี่น้องนะ <laughs> แล้วสบอกแกมเรากินฮอดไผหมันก็แม่น้ำ <laughs> ไผมันฮ้องตายโอ้ยหามึงเอ้ยประมาณมันจะเป็นตอนที่ไงโกรธแกว่าจำสุยไปสุยมามันว่าย่านบ่อิ่ม <laughs> อันนี้เรื่องจริงนะพี่น้องเอาบักเปิดไพ่มันฟังเราไปถามเราบ่บ่เสีย สมัยโบราณพี่น้อง <laughs> ซุปบักเขือบ่แหลกเนี่ยสมัยโบราณมันตำยากจั่งใดบ่บักเขือสมัยแต่กี้ที่ว่าอีแม่ข้อยว่ามันบ่แซ่บตำแหลกหลายมันบ่แซ่บหรอกมันมีตอนโคโรเคเรจังมันจั่งหวานอืมแซ่บน้องผักแพรวผักแพรวนี่บ่บ่ต่ำบ่บ่ต่ำกว่าห้าบาทเอ้ยสี่บาทแล้วพี่น้องกำหนึ่งนี่ไว้ก็เดากะซั้นมันบ่พอเจ็ดสิบดอกลูกชิ้นข้อยก็สิประมาณถุงละห้าสี่เหรียญห้าเหรียญนี่ล่ะเด้อปลาทูปลาทูเข่งหนึ่งเอาปลาทูแพ็คหนึ่งสองตัวพี่น้องปลาทูตัวละสามเหรียญไปพี่น้องสามเหรียญสามสามเป็นเก้าอยู่พี่ปลาทูตัวละเก้าสิบเด้อพี่น้องเนาะของแพงน้ำมันก็แพง ของขึ้นหมดทุกอย่างอ่ะ เฮ็ดจั่งใดบุ ราคาหยิบผ้าก็สิเอาขึ้นคือกันน่ะคิดว่า ผู้บริโภคสิบ่ฮ้องตายติ เนาะ บ่ขึ้นหรอก จากที่ชาร์จ จากที่คิดสี่สิบก็สิคิดเป็นห้าสิบเนาะ หกสิบก็สิเขียนเขียนเป็นสิบเป็นเจ็ดสิบ เขียนเอาพี่น้องราคาแล้วแต่เราสิเขียนเอา บ่ตายตัว คนรู้จักกันก็เอาลงลดลงหน่อยหนึ่ง ลูกค้าที่มาดูนี่ก็ลดให้ มันไม่ตายตัวหรอก ตัวตัดขากางเกงสิบเหรียญเนาะ บ่ขึ้นบ่ลงจะเอาประมาณน่ะ อย่างเดียว กางเกงยีนกางเกงธรรมดาสิบเหรียญ เอาถืออยู่นะกางเกงยีนสำหรับ ร้านธรรมดาเขาเจ้าสิเอาประมาณสามสิบประมาณ จากธรรมดาก็ขึ้นยากนะ แต่มันจักมันมันจะงาม เฮ็ดงานให้เขาเลยพี่น้อง วัดไปวัดพี่น้องไปซ้อมเดินแบบนะ วันศุกร์นี้สิไป เดินแบบ บ่เข้ากันดอกคิดว่า <laughs> แต่งสุดเสิร์งสวยๆเนี่ยไป ย่างบนเวทีจักหน่อยกับอ่า มันสิมีหลายประเทศไปโชว์กัน ไม่จักประเทศบ่ลืมถาม ก็สิไปฟ้อนงานไงแต่ก็อยู่เทิงเวทีแล้วพี่น้องเด้อก็สิ สิเอาน้องแป้งไปนำอยู่ดอก มันถ่ายวิดีโอให้ วันศุกร์ว่าซั่น จะใส่ชุดสีใดใส่ชุดสีม่วงก็บ่ มาวัดอาทิตย์หน้าเด้อ ใส่ชุดสีชมพูดีกว่าว่ะ ชอบแบบว่า ปลาดุกก็มีอยู่ปลาดุกแห้ง บ่ได้ทอด มื้ออื่นว่าสิแกงผักขี้เหล็กใส่อั่นขาของงัว แกงใส่เอ็นงัว ต้มเอ็นไว้แล้ว บอกเรื่องไฟดับมันขึ้น <laughs> โอ้ย มันดับโลนโพดเนาะ ตั้งแต่บ่าย โอ้ย ข่อยมาฮอดเรือนบ่ายอ่ะมาจักโมง ไปวัดก็มาวันมามาหอดเฮียนบ่ายบ่ายโมงบ่ายสองโมงมั้งไฟดับแล้วฮอดเที่ยงคืนกักเอ่อสิบสองชั่วโมง มันขึ้นมีคนสวรรค์หนาว อากาศยามเว้นฮ้อนฮ้อน ดึกมาเย็นอ่ะ ข้อยเอาผักแพรวไว้ข้างหลังตู้เย็นมันมันมันบ่เย็นนะ ก็ได้ไว้ข้างนอก ผักหอมเปรย์ข่อยลวกมา มันเย็น ก็ลวก มันก็ ผักหอมเปรย์ถุงหนึ่งผักแห้งถุงหนึ่ง บ่ต่ำกว่าสี่สี่เหรียญนะ ผักแพรว ผักแพรวกำหนึ่ง เขาจะขายเป็นผ้าเขาเลยผม อืม ผักแพรวพี่น้อง มีทุกยามเด้อพี่น้องเด้อมีทุกหน้า มีทุกฤดูกาลนะคะ ยกสบเกียเขากับ สุกไหม ว่าสิเศร้าเบิ่งข่าวกับเบิ่งคือเก่าพี่น้อง <laughs> ข่าวสาวแตงโม บอกก็บอกซะเนาะ เราบ่ได้เลี้ยงมาเราออกมาซื่อๆเนาะอันยายแม่ เราบ่ได้เลี้ยงมาเราบ่มีความผูกพันดอก ก็สิว่าหยังมาติ เราบ่เอ่อฟีลเอ่อเราบ่มีความรู้สึกว่าเราเสียใจ เฮาเบิ่งสิ คนเสียใจมันสิเป็นจั่งซั้นอยู่ติพี่น้องสำหรับคนเป็นแม่มันออกสื่อบ่ได้ปานนี้เนาะช่วงนี้เนาะ เว้าไปไสก็สิย้อยยังน้ำตาพังโพๆเด้สำหรับคนเป็นแม่นะคะ จะมาออกทีวีไม่ได้นะคะข้อยคิดว่า ความรู้สึกข้อยเนาะ เว้าไปมันก็น้ำตาพังแล้วพี่น้อง เจอหน้าคนนี่ก็น้ำตาพังแล้วนี่ยายนี่เราเสยตุ๋ยมาตัวเราหัวเสยน่ะ อืมเราบ่มีความผูกพันเราบ่ได้เลี้ยงมาแต่น้อยออกก็จริงที่ว่าเราบ่มีความผูกพัน มันต่างคนต่างจิตใจบ่ว่า จิตใจบ่คือกันก็ว่าเนาะ โอเคพี่น้องกินข้าวโตโซความเพิ่นอีกแล้ว <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้องอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ บ่ไปสรรหาตามกระแสนะจังหน่อยปัจจุบันบ่นำยุคนำสมัยล่ะ <laughs> อืมพอแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้องปุ้นๆ